สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระสมเด็จเศรษฐีอัมพวานะครับ ของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ หลักร้อยองค์เท่านั้นนะครับ อ่า สาเหตุเนื่องจากนะครับ บล็อกแม่พิมพ์นะครับ แตกนะครับสำหรับตัวบล็อกแม่พิมพ์นะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ หลวงพ่อนะครับให้เอาไปโชว์นะครับ ผมไว้ที่ห้องวัตถุมงคลนะครับ ทีแรกนะครับ หลวงพ่อนะครับจะไว้แจกในงานวันเกิดของท่านนะครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ แต่บล็อกแม่พิมพ์นะครับ ผมมาแตกเสียก่อนนะครับ ผมจึงได้พระมาเพียงหลักร้อยองค์เท่านั้นนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับโอ้ย เกือบหล่นนะฮะ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ หลักร้อยองค์นะฮะ อ่าจากที่จะแจกงานวันเกิดนะครับ หลวงพ่อเขาก็เลยจึงนำมาให้มาเป็นที่ระลึกนะครับ ผู้ที่ร่วมทำบุญทอดกฐินนะครับ ในปีนั้นนะครับ ผมสร้างน้อยน่าเก็บนะครับ ราคาเล่นหากันหลักพันต้นๆนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ท่านกดพิมพ์เองนะครับ อ่าแล้วก็ผสมมวลสารเองนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมพูดมาเยอะแล้วนะฮะสำหรับประวัติคร่าวๆนะครับผมของสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ผมอ่ะเรามาลงกล้องนะครับ ชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ เรามาชมดูเนื้อหามวลสารกันนะครับ นี่นะครับ องค์พระนะครับผมก็จะเป็นอกล่องนะครับ นี่ครับพิมพ์อกล่องนะฮะ หูบายศรีนะครับ นี่นะครับ หูบายศรีนะฮะ อ่าหูบายศรีแล้วก็อกล่องนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฐานแซมนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เนื้อหามวลสารก็จัดจ้านแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีรอยปีขึ้นมานะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะฮะ แล้วก็มีไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไข่ปลานะครับ ตรงฐานด้านล่างเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวองค์สมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ สวยคมมากๆเลยนะครับ ราคาเล่นหากันหลักพันต้นๆนะครับ สำหรับองค์ที่ไม่มีจานนะฮะ สำหรับองค์ที่มีรอยจานของหลวงพ่อนะครับ ก็จะราคาสูงกว่าองค์ที่ไม่มีจานนะครับ นี่นะครับ แต่ละองค์ครับ หลวงพ่อเขาก็จะจารไม่เหมือนกันนะฮะ อ่า แล้วแต่คนจะได้แบบไหนนะครับ บางคนเขาก็ได้อักขระยันต์นะครับ แล้วก็ลายเซ็นนะฮะ บางคนเขาได้เป็น เอ่อ พุทธศิลป์นะครับ ผมก็จะราคาสูงกว่า เอ่อ รอยจานธรรมดานั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ขอบนะฮะ นี่นะครับ เม็ดมวลสารนะครับ สำหรับหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมโดยเฉพาะลูกศิษย์ ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็จะสร้างมา เยอะพอสมควรนะฮะ จากที่ท่านจากอดีตถึงปัจจุบันนะฮะ ก็เยอะเยอะพอสมควรนะฮะ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ นี่นะครับ นี่เอ่ย สำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะฮะ หลังไม่มีรอยจานนะครับ ราคาเล่นหากันก็จะถูกกว่าที่มีรอยจานนะครับ นี่นะฮะ แต่บางคนเขาก็ชอบแบบเดิมๆนะฮะ อ่า คลาสสิกนะครับผม แบบไม่มีรอยจานนะฮะ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารดูสบายตามากๆเลยนะครับ หลักร้อยองค์ก็ถือว่าน้อยมากๆนะฮะ สำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับสายตรงนะครับ อ่า แล้วก็ กับพื้นที่มากกว่านะฮะ สำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อยู่กับคนที่ไปทำบุญทอดกฐินในปีนั้นนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ท่านก็เป็นพระที่เมตตามากๆเลยนะครับ อ่า ไม่ว่าใครจะเข้าไป กราบนะครับ ผม อ่า กราบท่านนะครับ ท่านก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผมทุกชนชั้นนะฮะ ท่านไม่แบ่งแยกนะครับ ผม สำหรับของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ก็ราคาเล่นหากันก็ เอ่อ ยังไม่แพงนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากเหรียญรุ่นแรกของท่านนะฮะ ราคาก็เกือบจะ เอ่อ ขึ้นหลักหมื่นแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่ชอบ เอ่อ สายผงนะฮะ อ่า พระสมเด็จนะครับ ผม สายผงพุทธคุณนะครับ นี่นะครับ ผมแนะนำเลยนะฮะ ของหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ อนาคตแรงมากๆนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ ยิงพระสมเด็จนะครับ ยิ่งพระสมเด็จนะฮะส่วนใหญ่ท่านนะครับ จะ กดพิมพ์เองนะครับผม จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบนะครับก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ส่วนถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับสำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะไปเห็นบล็อกแม่พิมพ์นะครับผมที่แตกนะครับก็ไปดูได้ที่ห้องวัตถุมงคลของทางวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ นี่นะครับ สำหรับวัดประดู่นะครับผมเดินทางไม่ยากนะฮะ อ่าเดินทางไปไม่ยากนะครับถ้าท่านอยู่ภาคกลางนะครับ อยู่กรุงเทพก็ไม่ถึงร้อยโลนะครับสำหรับ กรุงเทพวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ ประมาณเก้าสิบโลนะครับแปดสิบ เก้าสิบโลนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าเนี่ย นอกจากจะได้ไปดู บล็อกรุ่นนี้แล้วก็ได้ไปดูบล็อกรุ่นอื่นด้วยนะครับได้ไปศึกษานะครับผม นี่นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่นะฮะก็เอาพระสมเด็จมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ อ่าหวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้กันนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ขอตัวนะครับ กราบสวัสดีครับ